สวัสดีค่ะ Beauty Skin Insight วันนี้นะคะ มาตามสัญญาเลยกับ มาร์คพอกหน้ารักษาสิวนะคะ ก็วันนี้จริงๆ ตอนแรกคิดว่าจะมาพูดกันว่าสาเหตุของการเกิดสิวหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า คิดว่าหลายๆคนที่เป็นสิวอ่ะก็คงทำการ research บนอินเทอร์เน็ตกันเนาะว่าทำไมสิวเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วทำไม เราก็ทำตามที่เขาบอกแล้วว่าทำไมมันถึงไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ จะทำยังไงดี ก็ หนึ่งเลยเนี่ยคือตัววันนี้ก็ประสบปัญหานี้มาก่อนเหมือนกัน อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าเป็นสิวเป็นอะไรด้วย แล้วก็ คนที่ เป็นคุณแม่บางคน หลังคลอดลูกอาจจะเป็นสิวอันนี้ให้ใจเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นที่ฮอร์โมน แล้วก็เด็กวัยรุ่นทั้งหลายอะไรเงี้ยจะเป็นฮอร์โมน ก็วันนี้ก็เลยจะมา บอกวิธีหนึ่งวิธี เป็นหนึ่งในหลายวิธีที่เหวินใช้นะคะในการรักษาสิว ต่อก็คือการทำมาร์คพอกหน้า คือเหวินจะทำเนี่ยประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ โดยใช้อันนี้นะคะ เป็นสาหร่าย ทะเลนะคะ จากธรรมชาติ ตัวสาหร่ายเองเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะคะ แต่ว่ามันมีส่วนผสมอื่นที่ เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย ซึ่งเป็น natural 100% natural แต่ไม่ใช่ออร์แกนิกนะ เขาก็มี organic seaweed ใช่ไหมคะ มี French green clay alpha lipoic acid วิตามินซี แล้วก็ organic peppermint leaves แล้วก็ อะไรที่มันทำให้ ไอ้เจ้าตัวมาร์คพอกหน้าตัวนี้เนี่ยนะคะ มันโดดเด่นสำหรับเหวินเองเนี่ย เหวินทุกอาทิตย์ว่างั้นเถอะ พยายามทำทุกอาทิตย์นะคะ เพราะว่ามาร์ค seaweed ตัวนี้เนี่ยมันช่วย เขาเรียกว่า detoxifying ผิวของเรา คือแบบว่าทำ detox ให้ผิวหน้านะคะ ดูด แล้วมันยังช่วยดูดความมันสำหรับคนที่หน้ามันมันเนี่ย ตัวนี้เลิศมาก นะ แต่ว่า ทำยังไงก็คือจริงๆเขาบอกว่าตาม direction นี่คือให้ mix ให้ผสมกับน้ำชาหรือว่าน้ำผลไม้อะไรก็ได้นะคะทำให้มันเป็นเหมือนกับ paste เป็นเหมือนกับเหนียวเหนียวหนึบหนึบหน่อยนะคะ แล้วก็โปะลงไป แต่สำหรับเหวินเนี่ยเหวินเป็น combination skin เป็นคนที่หน้า ผิวผสมใช่ไหมคะ ก็พอใช้ตัวนี้อย่างเดียวเนี่ย ก็จะรู้สึกหน้าแห้งๆนิดนึง จริงๆมันจะช่วยทำให้ ริ้วช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยนะคะ เพราะว่าทำใช้เสร็จแล้วน่าจะตึงมาก ก็ต้องโปะมอยเจอไรเซอร์นะคะ ก็คือล้างหน้าก่อน แล้วก็ผสม แต่ของเหวินเนี่ยผสมกับโยเกิร์ต แล้วก็ มะเขือเทศสับ บดละเอียดนะคะ แล้วก็ ขมิ้นของไทยเรานี่ก็ มีส่วนช่วยในการรักษาสิวเช่นกันนะคะ คนไทยหลายๆคนรู้ ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย น้องๆ หลายๆคนอาจจะแบบ พี่หนูจะหาซื้อที่ไหน หนูหาซื้อไม่ได้ก็ขมิ้นเนี่ยแหละค่ะ ผสมกับโยเกิร์ตนะคะ ผสมกับมะเขือเทศ นิดหน่อย แล้วก็โปะไป แล้ว มันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ขมิ้นก็โอเค แล้วตัวนี้เนี่ยหวนผสม กับโยเกิร์ตใช่ไหมคะ ก็จะทำให้หน้านุ่มขึ้น แต่สำหรับคนที่หน้าแห้งแห้งแห้งมากๆเนี่ย อยากทำได้นะ ช่วยดีท็อกผิวทำได้ก็เพราะว่าเขาช่วยเรื่องเหี่ยวย่นด้วยเนาะ ก็ ผสมน้ำผึ้งลงไปสัก1ช้อนชา 2ช้อนชา หน้าก็จะนุ่มนุ่มเลย แล้วคนที่เป็นสิวแบบสิวอักเสบอะ แบบ บวมๆเป่งๆเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากนะคะผมใช้ก็ผสมกันน้ำนิดนึง ทำนิดเดียวพอ แต่นิดเดียวผสมน้ำแล้วก็แบบแตะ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 แล้วก็คือทำก่อนนอนนะคะ แล้วก็นอนไปเลยทิ้งไว้ แล้วตื่นเช้ามามันก็จะแห้ง ตัวนี้นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นผงสีเขียวๆแบบนี้ แต่ กลิ่นแรงมาก คือถ้าผสมกับน้ำหรือว่าน้ำชาหรือว่าน้ำอะไรเฉยๆเนี่ย กลิ่นมันแบบว่า นรก <laughs> บอกได้คำเดียวว่านรกมาก เพราะว่าเหมือนไปดำน้ำอยู่ในใต้ทะเล แล้วคือทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีอะค่ะ เหมือนอยู่ใต้ทะเล แต่ พอมาผสมกับโยเกิร์ต ผสมกับมะเขือเทศน้ำผึ้งอะไรเงี้ย กลิ่นมันก็จะไม่ค่อยรุนแรงมากนะคะ ซึ่งตัวนี้หวนใช้เป็นหนึ่งวิธีแรกที่ชอบทำมาก แล้วก็หวนว่าได้ผลดี ดีกับสิว ดีกับผิวหน้าโดยรวมด้วย สองวิธีที่2ที่หวนใช้ก็คือ ตัวนี้ ทานเป็นอาหารเสริมสำหรับคนเป็นสิวนะคะ แล้วตัวนี้มันดียังไงหรอคะ มันดียังไง คือดูจากส่วน เดี๋ยวนี้เป็นอะไร?